สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาชมคลิปช่องอุ๊ชิตับเสาสร้างบ้านระบบใหม่ เอส เอ เอส ที ครับ วันนี้ก็อุ๊ชิตับก็มีวิธีการแนะนำเนาะ เสาเก่าเสาปูนซีเมนต์เก่าอย่าทิ้งครับ สามารถที่จะนำมาใช้ประโยชน์ได้วันนี้ผมเอานำเสาเก่ามาทำเป็นนั่งร้าน นั่งร้านวางไม้ ผมได้เลื่อยไม้ต้นยูคายักษ์ต้นยูคาใหญ่สองต้น แล้วก็ได้ไม้มาจำนวนมาก อันนี้วิธีการที่เราจะเก็บไม้เราต้องทำนั่งร้าน แล้วเราทำนั่งร้านยังไงให้ปราศจากปลวก มาดูวิธีการของผมอ่าอันนี้ผมเคยทำแล้วแล้ว ใช้ได้ผลดีมาก จะทำยังไงมาดูคลิปอุ๊ชิตับนะครับ นี่ครับผม อันนี้ก็ โอ้ผมไปพี่น้อง <laughs> เจอไก่ <laughs> เจอไก่ครับ โอ้ไก่มันจะนอนครับ อ่านี่ก็เป็นเสานะครับ เสาเป็นเสาเก่าจำนวนหกต้นที่ผมได้เอามาเจาะแล้วก็ยึดด้วยเหล็กอ่าเป็นเหล็กเหล็กเพลทตัวนี้ก็เป็นเหล็กเหล็กนั่งร้านเหมือนกันเป็นนั่งร้านของเอ่อการไฟฟ้าเนาะที่เขาขายมือสองผมก็ซื้อเข้ามาครับนี่ครับซื้อเข้ามาเป็นน่าจะใช่ครับถ้าจำไม่ผิดนะครับเหล็กตัวนี้น่าจะเป็นพวกเอ่อกาวไนท์อ่านี่ครับก็เสาหกต้นอ่าวิธีการทำยังไงครับก็ผมก็เจาะอ่าเจาะแล้วก็ยึดเหล็กส่วนปูนนี่ครับเป็นการก่อปูนแล้วเราก็จะบากตรง ตรงตีนเสาให้มันเป็นร่องนี่ครับอ่าบากเพื่ออะไรนี่ครับ ตรงตีนเสานี่เราจะบากให้เป็นร่องเพื่อที่เราจะใส่พวกน้ำยากันปลวกหรืออาจจะใครมีน้ำมันเครื่องก็ใส่น้ำมันเครื่องก็ได้ครับเวลาปลวกมันเดินมาก็มันเจอนั้นมันก็จะไม่ขึ้นนี่ครับก็จะบากเป็นอย่างนี้ครับผมพี่น้องบากเป็นร่องเพื่อที่เราจะอาจใครจะมีผงน้ำยาก็สามารถเติมได้อันนี้ก็เป็นการยึดเสาของผมครับนี่ครับเป็นโครงเหล็กก็เจาะ เจาะหนึ่งรูแล้วก็ยึดด้วยเกลียวน็อตนี่ครับทุกเสาผมจะทำเป็นอย่างนี้ครับเป็นบาก อ่าบาก นี่ครับ บากไว้เพื่อที่ถ้าใครไม่มีงบก็ใช้น้ำมันเครื่องได้ครับใช้น้ำมันเครื่องเทลงไปตรงที่บากมันก็จะขังอยู่เวลาปลวกมันเดินมาปุ๊บมันเจอเอ่อเจอพวกน้ำมันเครื่องพวกอะไรมันก็จะไม่ขึ้นเสานี่ครับหรือใครมีงบหน่อยก็ไปซื้อพวกน้ำยากันปลวกมาฉีดมาพ่นมาทาตรงที่เป็นบากที่ผมเป็นบากตรงตีนเสานะครับผมผมเป็นเรามันจะเป็น curve ลงครับอาจจะผสมกับน้ำก็ได้หรือที่จริงแล้วผมว่าน้ำมันเครื่องก็ได้ครับน้ำมันเครื่องก็ดีที่สุดเราก็ไม่ต้องลงทุนมากเอาน้ำมันเครื่องที่เขาใช้แล้วเนาะอ่าเป็นเศษน้ำมันเครื่องนี่ครับ อันนี้ครับเหล็กเก่าสามารถเอามาทำอันนี้ได้นี่ครับ อันนี้ก็ผมก็จำได้ว่าเหล็กนี้ผมซื้อผู้รับเหมาอยู่ที่จังหวัด ปทุมธานีนครนายกอะไรแถวนั้นอยู่ตรงหนองเสือครับอ่าเป็นพี่ที่เคยทำงานด้วยกันก็ซื้อต่อจากเขามาก็ตอนนั้นก็น่าจะประมาณ เอ่อเหล็ก เยอะกว่านี้ประมาณพันพันนิดๆส่วนนี้ก็เป็น ไม้ที่ผมเลื่อยครับเลื่อย <laughs> ไม้ที่ผมเลื่อยไม้ที่ผมเลื่อยครับไม้ที่ผมเลื่อยก็เป็นไม้ยูคาเนาะพ่อแม่พี่น้องไม้ยูคาจำนวน สองต้นยักษ์สองต้นใหญ่ต้นประมาณเกือบเกือบสองคนโอบต้นใหญ่มากแล้วก็สูงมากต้นไม้นี้อายุประมาณน่าจะยี่สิบปีกว่าๆได้ครับเพราะว่า ตอนนั้นก็คุณพ่อปลูกทิ้งไว้แต่คุณพ่อได้เสียลงไปแล้วแล้วก็ผมได้เก็บไม้ตัวนี้ไว้ก็เอามาเลื่อยนี่ครับพ่อแม่พี่น้องมีประโยชน์มากครับ ไม้ยูคา มีประโยชน์มากพ่อแม่พี่น้องสามารถที่จะเอามาเลื่อยเป็นแปรเลื่อย <laughs> เลื่อยเลื่อยเป็นแปรรูปเป็นไม้เอาไว้ต่อเติมบ้านไว้ทำนู่นทำนี่หรือแม้กระทั่งอ่าเป็นไม้รูปพรรณไว้ขายก็ได้ครับพ่อแม่พี่น้องใครมีไม้ยูคาก็สามารถเก็บไว้ได้ เนาะ โอเคครับผมวันนี้ก็อุ๊ชิตับก็ขออนุญาตลาทุกคนไปก่อนก็อย่าลืมกดติดตามให้อุ๊ชิตับด้วยนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งเออ โอ้ยดูครับทำไมหน้าขาวซีดอย่างนั้นครับเหนื่อย ไหนพูดอะไรกับท่านผู้ชมหน่อย
ไม่กล้า
แง่ไม่กล้า <laughs> น้องสตังครับนี่ครับอ่าอยู่กับพ่อไม่อายครับแต่พอออกกล้องที่ใดอายทุกทีครับ นี่หนูชื่อเด็กหญิง
ว่าสนุนละ
แง่แล้วจะขึ้นปหนึ่งนี่จะไปเรียนที่ไหน
ศาสตร์
โรงเรียนอะไรนะ โรงเรียน
ศาสตร์
ปราสาทศึกษาคาร อยู่อำเภออะไร อยู่อำเภอปราสาทจังหวัดอะไร
สวัสดีเล่น
จังหวัดสุรินทร์ <laughs> จะขึ้นปหนึ่งปีนี้แล้วครับพ่อแม่พี่น้องก็ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ครอบครัวอุ๊ชิตับด้วยนะครับวันนี้ก็เหนื่อยมาทั้งวันแล้วพ่อแม่พี่น้องมัวแต่ทำนั่งร้านตั้ง เก็บไม้เนาะก็เจอกันใหม่คลิปหน้าก็ ใครมีไม้หรือใครปลูกกระท่อมก็เอา idea ของผมนี้ไปทำได้ครับการปลูกได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคครับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs>
วัดប្រមីព្រឹង ក្លៀនធ្វើណូសារ៉ា ដូរូសូសេនរៀនណា ប៉ាតានចាស់រៀនគីថា ចាប់ពាក្យសេនគ្រប់រៀន ខមាត់យូសិនទនមាន ដែលខែនងយួចាយ។